เลิฟ คนเยอะมากก็เลยต้อง
โห
เดินหนึ่งคน
ใช่ เดินหนึ่งคนชิมหนึ่งคนมาค่ะ
ชิมหนึ่งคน
เดี๋ยวมามีจะให้ดูป๊าป๊าชิม
ชิม
ว้าว เป็นไงคะคน ฮะ อะไรนะลูก หิว โอ้โห น้องกิดกินข้าวต้มนี
ต้มป่ลา
ข้าวต้มปลาค่ะ เหมือนข้าวต้มปลาบะเต็งนะคะทุกคนถ้วยละสามสิบบาทเอง
อร่อยมากเพื่อนๆต้องมากินร้านนี้
กี่บาท
สามสิบบาท
จริงเหรอ
ให้เยอะมาก
ไหนขอชิมหน่อย อืม อืม เหมือนมีผักด้วยเนาะ
ไงอ่ะแม่ไส้เค็ม
หอม
ปลาเอาไส้รวมมา มีแป้งครับอยู่ร้าน
อยู่ที่ร้านกะปิโว
กะปิโว
นี่ ร้านเอาเอาแบบไม่เอามะม่วงอะค่ะ
นี่ครับ
อ๋อแต่น้ำจิ้ม
เอาดิ
เอาด้วยเหรอ
เอาเอา
เอาเอาแบบนี้ก็ได้
เออ เขาขายเป็นชุด
อันนี้
นี่ครับ แซ่บลืมหัวอ้าวกินแล้วลืมปะเนี่ย <laughs> และอันนี้อะไรครับ
พุทรา
เป็นแบบเชื่อมเหรอครับ
ได้นะคะพี่ อร่อยเหมือนกันแบบสามรสนะคะพี่สแกนตรงนี้ค่ะ
น่ากินมากๆเลยครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ เมื่อกี้เขาให้ชิมแล้วอร่อยมากเลย นี่ครับมีแป้ง ได้อะไรมาเยอะเลยแป้ง
หลายอย่างเลยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะเพื่อนๆ
<laughs> โอ้โอ้โห นี่ครับ โอ้ยเสือครับเจอเสือแล้วครับ ขึ้นรถเปล่า ขึ้นรถถ่ายรูปเปล่าอังกฤษ นี่ ยินดีต้อนรับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ นี่มียักษ์เล่นไอโฟนด้วย
นี่ค่ะ อยากไม่เหมือนใครค่ะ จับไว้ อ้าว
โอ้
อ้าวน้องกินพาพี่ไปเที่ยวแล้ว
โอ้ นี่มีแป้งชูของนะครับวันนี้ช้อปปิ้ง
ที่กินไปแล้วยังมีด้วยนะ
นี่ ลงยัง อยากเล่น ไอโฟน ด้วยนะครับเพื่อนๆ
โห มีนาฬิกา
มีกล้องด้วยใส่แว่นเลแบนด้วยนี่น้องกิต ชูนิ้วหน่อย
ครับลอดโบสถ์นะครับโบสถ์ได้เลยนะครับตามที่ไปลอดโบสถ์
ไป เข้าเสือแล้วครับ
ด้านโน้นไหนด้านหัวเสือนะครับ
โอ้โหเสือตัวมันเริ่มเลยครับ
ส่วนด้านนี้จะเข้ากราบสักการะองค์พระพุทธรัตนสุวรรณโอหลวงพ่อประธาน
เข้าไปดูเลยครับ
ก็ขึ้นกระไดมาด้านบน นำดอกไม้นำธูปขึ้นมาบูชาพระด้านบนนะครับ ส่วนลอดโบสถ์ไม่ต้องใช้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับดอกไม้ ธูปเทียน
ก็
ขอให้ถอดรองเท้า
ให้ขึ้นมาด้านบน
ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลยครับ ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลย
คน มีเข้ามาอยู่ในปากเสือแล้ว
โอ้ยตอนนี้เราเข้าไปในปากเสือกันแล้วครับ
โอ้ในปากเสือมีอะไรเนี่ยสีแดงเต็มไปหมดเลย
นี่ครับเพื่อนๆ
นี่ระวังตกนะลูกมีเลือดเหรอลูกเลือดเหรอ
โอ้ยนี่เราอยู่ในปากเสือแล้ว
มาแล้วน้องกิ๊บ
go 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 เขี้ยวเสือ โอ้ย เลือดออกด้วย
จะไม่เหยียบ งามอย่างนี้
ไปแล้วครับเข้ามาในปากเสือแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ในท้องเสือนะทุกคน
นี่เข้ามาในท้องเสือแล้วข้างในมีอะไรมั่ง นี่ครับ นี่ครับ
ทำบุญหน่อยไหมปะ
นี่ครับนักสัตว์
เป็นปีเป็นปีเกิดแต่ละคนปะ
นี่ปีจอครับปีจอ
ใช่อันนั้นปีไก่ ฟ้าปีอะไร
ปีหนู
ปีวัว น้ำกิดปีหนูไอ้ป๊าป๊ากับน้ำกิดปีหนูนี่
นี่ เฮ้ย นู่นนู่นน้องกิ๊ด
มีปลาปลาดุกเผือก
หลบก่อนครับหลบก่อนครับ
หรือสวายอ่ะ ปลาลูกปลา
นี่เราในท้องเสือ ในท้องเสือเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ในท้องเสือไม่น่ากลัวเลยอันนี้มาเนีย
นี่เต่า
โอ้เต่ายักษ์อันนี้เต่ายักษ์
อันนี้เขาให้โยนเหรียญครับแล้วมีอยากลองโยนไหม
ไหนอะ
อังกฤษอยากโยนโยนเหรียญไหมลูก เดี๋ยวป้าหาเหรียญก่อน นี่ครับให้โยนให้โยนเหรียญเข้าไปในนี้
ในปากเต่าเหรอจะโยนเข้าปากเต่าเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งนับหนึ่งถึงสามก่อน โยนให้เข้านี้
ปากเต่าเลย
อังกฤษอยากโยนให้เข้าปากเต่าเลยเหรอ
ใช่
อ่ะลองดูครับอ่ะ
อ่ะ กินตรงนี้ กินตรงนี้
ใช้มือไหนโยนมือไหนโยน
เอามือไหนโยน อ่ะเริ่มโยนไปไกลๆหนึ่งสอง
เขา โอ้โหไม่ไกลเลยครับ เอาใหม่
เอาอีกไหมเอาอีกเหรียญหนึ่งไหม ไม่
<laughs> โยนอีกเหรียญเปล่า ยังไงโยน
มาดูเสือเรามันไม่มีปีอะไรเนี่ย อันนี้ปีมาแสงอันนี้ปีของมามี มาแสง เป็นงูแล้ว ใช่ โอ้อันนี้มาลงงูใหญ่ ว้าวอันนี้อ่ะ เกาะกระต่าย
กิด
เลี้ยงแต่ปลาเผือก
เฮ้ยเฮ้ยปลาสีขาวปลาเผือกครับ
ตุ้ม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 
โอ้มาหาน้องกิดแล้วโอ้โหว่ายเร็ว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 
อันนี้ปีของป๊าป๊า
สนุกครับ
อันนี้ปีของน้อง นักเกียรตินี่ไงปีหนูปีที่หนูเกิด
ออกทางโน้นป่ะ พี่หนู
ต้องเอาไปแล้วก็เดินรอบ
ตอนนี้เราจะออกจากท้องเสือแล้วนะครับเพื่อนๆสนุกมากไหม เฮ้ยเราออกจากปากเสืออีกตัวหนึ่ง อ๋อปากมังกรอันนี้เพื่อน เออเอารถมารับเธอตรงนี้ไหม เออเดี๋ยวเดินไป โอเค
บ๊ายบาย วันนี้มีแป้วปลาบอลน้องกิดขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตอนนี้ฝนตกแล้ว
เดี๋ยวน้องกิดจะไปดูหมูเด้งน้องกิดบอก <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย